เองงั้นเอง ผมชอบบอกก็เนี่ย
นี่แหละครับ
มาเล่นมา
โอ้นั้นนั้นไม่ได้มันรับกันมาก่อน
มา
ก็บอกอไปจ้ะ
ไม่ใช่ให้กินยานอนรับ
เออการก็บอก
<laughs> ยาง
แค่น้อยแหละครับนี่ที่มากันอยู่นี่นะจันทึง
จะตึง
จันทึง
เย่ตึง
น้ำเย็นนะนี่ก็เรียกน้ำเย็น
น้ำเย็น
เออน้ำเย็นครับนี่อ๋อน้ำเย็นแล้วดูดิ ตาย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 
นอนสบายนะ
จัดดึงผลมาเนี่ย
โอ้
เนี่ยรถถ้าไม่เจอ
มานั่นตับ
ตีไม่เจอ
นั่น
เร็วร้อย
ว่าทาง
แหละมา
จริง
นะ
เดียวยายนั่นมา
ว่ะ
ไปตีนี่แหละมัน
รถกันหนูต่อไปไม่ได้ละทีนี้รู้เลยยังว่าต่อมาไม่ได้
น่าตื่นจริงไปตีอ่ะ
ก็เรามามาได้ไหมเนี่ย
แห้งแห้ง
มาไม่ได้กับพวกนี้มาคูดต้องห้ามนะเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
แหลกเดี๋ยวอย่างเด็ก
เร็วเร็วเร็ว
ก็ป้อมก็มาไม่ได้เนี่ย
อ่า
มาไม่ได้กับพวกนี้คูดเพราะมามาไม่รอดแต่ห้างยาดินแค่สองนิ้วแล้วก็เลยโอ้ตาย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 
โอ้ บบบบบบบ
ก็ไอ้ดีนะมาเอ้ยไม่ได้ไปถึงป่ายางก็ไปควายน้อยกับดูดิ
งางงางในพวกตัวล็อกนั้นลดลงแน่ตรงโครม
มาว่างาลูเลยทีนี้ ดูดิ
งางร่องก้อนเรือนเลยปลาเดียวกันตัวล็อกรถเราหมด
ไม่รู้เลยบอก
อันว่าปันไหนก็เราไม่ว่าเนี่ย
ตีหน่อยนี้ก็น้อยนะ
เราไม่ว่าเราบอกว่าโอ้เจ้าของเขาดีครับเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวคุณคิดได้เป็นก้อนอย่างเดียวเดี๋ยวเขาค่ายให้
หาปันเอ็ดนี่ เรา
อ่า
ทีนี้ไปควัน
บอก
นี่
นั้นแล้วล่ะ
บอกเจ้าของใจดีเออ
บ่ไปสายนะ
ไปใช่ไปใช่ ตีว่องไอ้หนูก็มาด้วย
อืม
อืมพอมามาหนึ่งคนกลับมากลับมานี่เราต้องจอดเรื่องดับแล้วครับอืม
นี่ก็มาเหมือนกัน นั่นนกละนกละนก
มดมดแรงไม่ตีไม่ไหวแล้ว
โว้ย
ไปไม่รอด
เปลี่ยน
นอนโดดแต่นี่จะฟ้องนี่แต่เรานี่แหละไม่โดดนาน
ต้องเปลี่ยน ร้อน
โอ้ขอพ่อมดซิดเลยกับเนี้ยพ่อของเรา
แล้ว
แต่พอไม่ตีนะถ้าพูดเรื่องรถนี่มันแห้งแรง
ไอ้หมดกลัวกว่าใครแต่ก็ไม่รู้
มันเปรี้ยวมันไปได้จริงๆนะไปทั้งหมดไม่ตี ก็ป้องไม่กันกันหรอก
โอ
เปรี้ยว้
แม่นี่
เราชอบใจ
นี่แป๊บเองตีก็เอง
โอ้ นี่คุณมรดกก็คุณมาซื้อแล้วหรือ
เออ
ทีนี้
นะ
ส่วนยางนี่คุณมรดกก็หายหรือว่าคุณมาซื้อทีละ
หรือแม่หรือ
โอ้มรดกครับเออเอาเถอะนี่เจ้ามาซื้อป้อมก็เป็นป้อมป้อมก็ไม่ซื้อไหม นี่มรดกนี่นะ
เออ
ตึงแหละ
ยัง
โอ้ย
เริ่มตึงเลยอย่าเจ้า
เรื่องตึงอย่าเจ้าครับนี่ก็
ไปเรื่อยๆก็
อย่าง
ไปเรื่อย
ตึง
น้อยๆ
ผมถ่ายวิดีโอไปเนี้ย
มันมันดีใจแล้วมันเลี้ยวมันเห็นเพื่อนมันขับรถออกไปคนนึงน่ะป้า
ลงเออ
ได้
แดงเวิด
เห็นไหม
ได้
ป้าแดง นั่นท้ายกับอะไรไม่ติดเลยไหม
เนี่ยทีทีเนี่ยปามปามมาไปในใต้แบบไปเยอะเลยที
ติดเลยจู้ไปกันนั้นเลย
เนี่ย
จะท่ายังไงแล้วมันติดหลังคารถ
ผู้ใหญ่ก็จะมาแลอยู่นี่แหละแต่นี่แหละบอกกันตา
เดี๋ยว นี่เลยเดี๋ยวถ่ายน้นหมาแกเล่ถ้าแกคิดไม่ก็คือครับบอกว่าผู้ใหญ่
โอ้ โอ้นี่นะนี่นะทางขามาสิบสองโลที่เขาไป
นั่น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 นี่นี่นี่พามาไปนี่นี่ผู้ใหญ่นี่นี่แหละคุณเอาก็เอาแปลงนี้แหละ
นี่
ฮะ
แบ่งแบ่งรุ่นกี่
แหละเนี่ยแต่เนี่ยที่เขา
แต่แต่นี้ติดปุยยาว
ได้นะที่เขาว่า
นี่
บอกผู้ใหญ่เลย
บอกผู้ใหญ่เต้
ยาย มาอ้อมอ้ามที่คุณจะซื้อแล้วผู้ใหญ่เอ้ย
อ๋อน้องบัวรีแล้ว
ในอย่างต้องช่วยได้เลย
อืม ยังยัง
เที่ยวไปเที่ยววัดสั้นกำแพงกันก่อนแต่ก็กลับบ้าน
เฮ้ยนั่นนั่น อืม
โอ้นี่ถ้าเราขับมานี่มานั่งได้ไหมกว่านั่งนะ
โอ้นี่ตาผมขับรถกว่านี้
โอ้ดีเลยเต็มได้เอาเราลงแนม
ถ้าเราขับก็มาไม่รอด
เนี่ยเนี่ยนี่สวยจริง
มาไม่รอดไม่นี่เรามาแก้กันมาประจำเลย
ดูฟ้าด้วยดู
ออกมาประจำเลยเดินทาง
ก็มาค้ำเดี๋ยว เยี่ยมก็มากแล้ว
เรามาแบบ
กูว่ามันน่าจะ
เรื่อยๆ
ต้องเอาแล้วเออนั่นนั่นนั่น
มาตา
นั่น
มันเล่นเพื่อนมันแล้วมันเที่ยวอย่างน้อย
นี
นี่มันคันหนึ่ง
่
ดันปาก
อย่างน้อยมันได้ผัวลูกเลยลูกผัวนะ
ดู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 อ๋อนู้ครับนี่ก็เรียก
นี่แหละเหมือนแถวน้องบุรีเลย
ดู ดูดู
น้ำ
ดูแล้วคน
เนี่ย
เย็นครับ
ตามดู
น้ำเย็น
แถวน้องบุรีพันนี้เลยนี่เลยเปิดไปตัดปามพันนั้นแหละน้องบุรีอ่ะ
ปักหัวจ้ะ นี่ครับนี่ดูบรรยากาศนะครับนี่คุณเถอะนี่ คุณแลนะครับไส้เกียร์ ผ่อนเกียร์นึ่งไปข้างหน้าไอ้ตีเนะไม่รู้เกียร์อะไรอะเกียร์นึ่งขึ้นไม่รอด
แกซุน
ตอนนี้กำลังใช้เกียร์รุ่นเย็บเต็มปีกัดขึ้นไปเข้าลูกนี้แล้ว ยังไม่ตึงดีผู้ใหญ่เอ้ยคุณอย่าเอาก็เอาจ้ะ แต่คุณอย่าชวนผมมาตั้งชวนนะผมไม่มา
แต่มันต้องชวนตัดปาล์มด้วย
ปามก็ผมไม่ตัดให้ถ้าคุณถือบาบามาก็ไม่เอาดอก
นี่มันจะมัดนั่นนะจ๊ะ
ยังยังไม่หมดตี
ไอ้สิบโลเลย
ไอ้สิบโลครับไปนั่นแบบนี้คุณแลดิ
โอ้นี่ข้ามมาสามดูแหละ
ชาม เพิ่งได้สามโลยังไอ้สิบ
อ่า แต่นี้แต่รถเครื่องมาเติมมันเต็มตั้ง
อืม สองก็ไม่ไม่ถึงต้องอ่อนร้อนครับตา
นายขาแกนี่เราต้องลุกเอา
นี่
นี่จ้ะพอคุณนี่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 เอาไม่ใช่แล้ว
อะค่ะแก
นี่บ้านมาเดียวที่ออกไปมาเดียวเนี่ยมาเลย
นี่ อ๋อเราดีใจ
อ๋อไอ้บ้าไอ้บ้าปลาแดงนั่น
นั่นแหละ
นี่แหละนี่นั่นเชื้อมันก็จำได้เออ
อ๋อมันมีเพื่อน มันมีเพื่อนแล้ว
นั่นเชื้อจำได้
และเพื่อนยุ่งสักลายนะ
อืม
นี่ปะกวนนั่นอ่ะล่วง
นี่หลงกว่าเนี่ย
ลงในลงในนี้
ลงไหน
บอกแกแม่แกเอ้ยลูกล้านปามอะมาเลยเด้อ
แลก็มันตัดแหละ
นู่นนู่นนู่นอย่า
ถ้ามันไม่เอาก็มันจะทำกันได้
อย่าให้มาทอดเลยนะเลยนู่เลยนู่เลยมันเมื่อนู่
สวยน่ะ
เมื่อมดครับ เลยนั่นเลยมันช่วยนะครับตรวจซับต้องกำไว้ดีถ้าปลัดลงนู้นเลยไม่ต้องเอาแล้ว
อืม ให้มาซื้อตีแล้วมาทำกันนี้ทำจนเต้นยิง ทำไมน้อยจนยางได้กินน่ะ
โอ้เลยป้ามันดกที่นั่นผู้ใหญ่นั่นนั่นคุณมาเอาจ้ะ
โอ้นี่เที่ยวเที่ยวผ่าคนแล้วนี่
แต่ก็น่าว่ารอด
ก็ขึ้นก็ขึ้นไปมาทางนี้เลยเนาะ นั่นดินสไลด์ครับมาก้นตกตีก้อน
ดินลงนี้
แข็ง ตีเตือจริงไม่ถ้าไม่แมนจริงไม่ไม่ไปรอดไหม
ไปรอดถ้าเราขับรับรอง
ถ้ารถพร้อมก็ไม่รอด
อืม
จริงจะพูดเล่นมามาได้ไหมนี่
เดี๋ยวผมจะไปลาไว้ยายนั้นฟังว่าผมรู้เลยทำไมนะ
ถ้ามารถพร้อมมันวักรับมันนู้นเลยไม่มารอดไหม
อืม
จริงจะพูดเล่น
ไม่ไม่รอดกลับรถผมก็มาไม่ได้ติดตัวแนบ
เพราะว่าเราไปช้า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 
ใช่เดี๋ยวติดปีกครับของรับจริงไง
อืมมันติดนะครับพวกไอ้แนบมันคูดอ่ะ
ใช่
ครับจริง
จอดไว้
เออ
นั่นถึงแล้ว นี่แหละ
นี่ตันแล้วล่ะ
ถึงแล้ว
จอดไว้นี่
รถวันนี้
รถไว้นี้
นั่น
อ่า นี่ครับ แหละที่นั่น มาเลยต้องเอารถจอดไว้ตรงโน้น ก็เดินลงไป ชวนก็เตียนเลยหมายไพ่ลำลำนั่น โอ้ นี่ครับนึกว่าไม่รู้ไอ้ลูกเขา นี่พ่อมคอยนี้ได้ไหม ฮะลงได้ พ่อมสองคนผมเมียคอยนี้ได้ไหม <laughs> มีน้ำตกด้วยอ้าวต้องไปถึงกลับไปเล่นน้ำตกเขาสักทีแล้วไปเล่นน้ำตก